Damn it. Mic on in the fire. Mic on in the fire.
สวัสดีครับ พบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหารถซีดานขนาดกลางเครื่องยนต์ไม่เล็กไม่ใหญ่ ขนาด 1,600 ซีซีและปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ พลาดคลิปนี้ไม่ได้เลย รถเด่นเย็นนี้ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2017 Nissan Sylphy 1.6e ไมล์ 50,000 สำหรับ Nissan Sylphy นะต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นซีดานที่คุ้มค่าน่าใช้จริงๆนะเป็นซีดานขนาดกลาง เครื่องยนต์นะฮะมีขายทั้งเครื่องเล็กเครื่องใหญ่เลย มีทั้งเครื่อง 1,800 เครื่อง 1,600 นะฮะแต่ว่ารุ่นที่นิยมจริงๆก็คือเครื่อง 1.6 โดยเฉพาะตัวนี้นะ 1.6e ราคารถใหม่ป้ายแดงนะ 817,000 บาท โมเดลผลิตปี 2017 แท้ๆ จดทะเบียนก็ 2017 เพราะฉะนั้นอายุรถเพิ่งจะ 5 ปีกับเลขไมล์แท้ๆเลยนะ 50,000 กิโลเมตรนะฮะ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 50,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คันนี้นะฮะเป็นรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทโอลิกลิสซิ่งอีกเช่นเคยนะ เพราะฉะนั้นเป็นรถประมูลอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อยนะฮะ แต่บริษัทนี้เนี่ยมีข้อดีในเรื่องของการดูแล maintenance ที่สุดยอดมากๆเลยนะฮะทุก 10,000 กิโลเมตรนะครับเขาเข้าสู่นิสสันตลอด ไม่มีหลุดไม่มีขาดเลยนะฮะอะไรถึงเดียวเปลี่ยนเขาเปลี่ยนอะไรถึงเดียวถ่ายเขาถ่ายนะเขาดูแลรถนี่ครบถ้วนสุดยอดเลย เพราะฉะนั้นประวัติ service ครบถ้วนแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะเป็นเครื่องยนต์ 1.6e นะฮะ เพราะฉะนั้นประหยัดด้วยแล้วก็สมรรถนะดีเหมาะสำหรับวิ่งทั้งใกล้ทั้งไกลหรือจะใช้ในเมืองก็ยังคล่องตัวนะฮะตอนที่เข้ามานะฮะมีริ้วมีรอยรอบคัน เพราะฉะนั้นก็เก็บสีมาให้แล้วฮะรอบคันเรียบร้อยสดใสสวยงาม แต่เรื่องชนหนักพลิกคว่ำแต่ตอนน้ำท่วมไม่มีแน่นอน ด้านหน้ากันเลยนะฮะ Nissan Sylphy นะฮะมาแบบดูหรูหราไฮโซฮะกระจังหน้านะครับขอบโครเมียมด้านในจะเป็นพลาสติกสี เทานะฮะ3ชั้นแบบนี้เท่ๆเลยนะครับโลโก้ใหญ่สวยงามไฟหน้าเป็นโคม multi reflector ทั้งสองฝั่งนะฮะ สวยงามสดใสสวยงามดูแล้วลักษณะรถส่วนใหญ่น่าจะวิ่งเฉพาะกลางวันนะครับโคมไฟทั้งสองฝั่งยังสมบูรณ์และสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรไฟตัดหมอกไม่มีให้นะครับเพราะว่าเป็นตัว 1.6e นะฮะเป็นตัวเริ่มต้นแต่สีสันรอบคันเนี่ยเก็บมาให้แล้วนะครับแต่เคาะไปก็ถือว่ายังบางๆใสๆใช้ได้นะครับ ก็เปล่งปลั่งเป็นประกายฮะออกแดดเงางามวิบวับวิบวับชัดเจนนะครับและที่สำคัญภาษีต่อให้เราด้วยนะฮะหมดอีกทีปีหน้าเลยกันยายนปีหน้าใช้ได้ยาวๆเลยกระจกเดิมของนิสสันนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆเลยมือจับเป็นโครเมียมทั้ง4บานเลยนะฮะมีฟิล์มมาให้จากโอนิกซ์ยังให้มาก็ยังใช้ได้นะฮะขอบพระคุณมากหลังคาไม่ได้ทำนะฮะไม่ได้ยุ่งอะไรล้างให้อย่างเดียวนะครับก็ยังใช้ได้นะครับสวยงามบางๆเดิมๆแก้มหน้าก็สวยงามนะฮะล้อแม็กก็เป็นสเปคเดิมเนื้อเดิมจากโรงงานเลยนะฮะเป็นแม็ก5รูมาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับเป็นล้อแม็กขอบ16นะฮะยางให้มาที่เบอร์ 195 60 R16 ยางจาก โอลิกให้มาเป็นดันลอปนะครับสัปดาห์ที่42ปี2020ถือว่ายังใหม่นะครับ ขอบแม็กอาจจะมีเบียดฟุตบาทบ้างเบาๆนะครับแต่ไม่เยอะนะฮะอีก 90% ถือว่ายังสวยใช้ได้นะครับแล้วก็ตัวยางครับถือว่าดอกยังลึกใช้ได้นะฮะยังคมยังนิ่มก็ใช้ได้อีกสัก2ปีเนี่ยสบายๆเลยนะครับภาพรวมด้านข้างนะฮะก็เก็บสีมาให้แล้วรอบคันเรียบร้อยสวยงามนะฮะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วแต่ข้อใบก็ยังบางๆใช้ได้นะครับถือว่ายังบางๆใสๆอยู่นะครับล้อหลังซ้ายฮะ ล้อหลังซ้ายถือว่ารอยไม่เยอะนะฮะถือว่านิดหน่อยมีเบียดบ้างเล็กน้อยอีก 90% ยังดูดีใช้ได้นะครับแล้วก็ยางปี 20 นะฮะปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเพราะฉะนั้นดอกก็ยังเหลือๆนะครับลึกๆคมๆนิ่มๆใช้ได้อีก2ปีสบายๆได้ดิสเบรก4ล้อด้วยฮะ โครงสร้างหลักกันต่อนะครับเปิดมาแล้วนะฮะซอกในประตูนะฮะน็อตเดิมหมดไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะไม่มีรอยขยับอะไรแต่อย่างใดนะครับ เม็ดอาร์คที่ด้านหน้าซ้ายนะฮะโอ้ถือว่ายังเหนียวมากนะฮะน่าจะไม่ค่อยมีใครดึงเท่าไหร่ครับเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คเอาแหวกนิดนึงแล้วเม็ดอาร์คสวยงาม ขอบยางนี่เหนียวมากนะฮะผมอาจจะไม่สามารถดึงทั้งเส้นได้นะฮะจะขออนุญาตแหวกๆอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วกันเพราะว่ามัน เหนียวจริงๆนะฮะน่าจะไม่ค่อยมีใครดึงเท่าไหร่ เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คอีกนิดนึงนะฮะเม็ดอาร์ค เยอะครับ เม็ดอาร์คสวยงาม นะ marking นะฮะหัวน็อต marking ยังอยู่ครบเลยนะครับตัวอักษรคมกริบเลยนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีขยับนะหัวน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดตัวอักษรคมกริบมากันที่ประตูหลังซ้ายกันต่อนะฮะเม็ดอาร์ค สวยงา มนะครับ เหนียวเหลือเกินเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอนะครับด้านหลังนี่ก็ เก็บสีมาให้เรียบร้อยสวยงามไฟท้ายสองฝั่งฮะก็สมบูรณ์สวยงามดีนะครับไม่มีตำหนิอะไรแต่อย่างใดกันชนหลังเก็บสีมาให้แล้วเรียบร้อยสวยงามนะครับมีไฟทับทิมมาให้นะฮะตอนนี้สีสันก็เรียบเนียนสวยงามกระจกฮะของนิสสันเดิมๆจากโรงงานเลยมีฟิล์มมีไล่ฝ้าให้ครบเดี๋ยวเปิดให้ดูฝาท้ายกันมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายมาให้ด้วยนะเยี่ยมเลยนะครับเยี่ยมเลยนะฮะ ตะเข็บกันก่อนนะฮะ ตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันนะเม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บซ้ายหน้าตาแบบนี้นะครับตะเข็บขวาก็ต้องหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับหน้าตาแบบนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบ ด้านท้ายนะฮะก็รูกลมรูคมนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมรูกลมรูคมรูคมเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามคมพื้นฮะสวยงามไม่เปื่อยไม่ลอกไม่ฉีกไม่ขาดนะครับเปิดมาแล้วมีล้ออะไหล่ให้เช่นเดิมนะครับเป็นล้อกระทะนะแม่แรงอุปกรณ์ถอนล้อมีให้ครบนะครับ แนวซิลิโคนฮะเดิมๆจากโรงงานหน้าตาแบบนี้ตัวอักษรคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามเม็ดอาร์คสวยงามเคาะไปยังบางๆใสๆเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สไม่มีร่องรอยของน้ำท่วมไม่มีร่องรอยของสนิมอะไรแต่อย่างใดอ่ะ ผ่านไปมาต่อที่แถบขวาเลยนะฮะภาพรวมก่อนเก็บสีมาให้แล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นก็สีสันเรียบเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ กระจกมีไฟเลี้ยวให้นะครับมือจับ ไม่มี Smart Entry นะฮะเป็นโครเมียม4บานมีฟิล์มมาให้จากโอลิกขอบพระคุณมากแล้วก็ได้ดิสเบรก4ล้อเลยนะครับล้อหลังขวาฮะ ก็มีเบียดฟุตบาทบ้างเบาๆนะครับนิดหน่อยเป็นธรรมชาติที่เหลืออีก 90% ยังดูดีใช้ได้ยางปี 20 ทั้ง 4 เส้นดอกยังลึกยังสวยยังคมนะครับ ผิวพรรณเคาะไปยังบางๆใช้ได้นะครับล้อหน้าครับก็มีเบียดฟุตบาทเหมือนกันบ้างเบาๆเนาะไม่ต้องไปทำนะนิดหน่อยเป็นธรรมชาติที่เหลืออีก 90% ยังดูดียางปี 2020 ทั้ง 4 เส้นก็ยังลึกมากๆนะครับยังคมยังนิ่มอีก 2 ปีใช้ได้นะครับโครงสร้างหลักกันต่อนะฮะ เปิดมาแล้ว ซี่สะโพกนะฮะโอ้โหมันเหนียวทุกบานเลยนะฮะคันนี้ไม่ค่อยมีใครดึงเท่าไหร่เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครับ ซ่องในประตูฮะเชิญดูกันได้เลย เสาขวาครับน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษรคมกริบน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นตัวอักษรคมกริบ marking ยังอยู่ครบสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะเก่าเสากลางครับเม็ดอาร์ค อยู่ครบนะครับ เสาหน้านะครับเสาหน้าคนขับ เหนียวเหลือเกินนะไม่รู้จะดึงตรงไหนดีมันเหนียวมากเลยนะฮะ อ้าวอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอเม็ดอาร์คสวยงา ม นะครับซอกในด้านขวานะครับ ก็เดิมๆนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยไปตัวนี้นะครับ ใช้เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีเป็นเครื่องเบนซินล้วนๆไม่เคยติดแก๊ส116 แรงม้านะครับ อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 13 ถึง 14 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สนะฮะโครงสร้างหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมซอกในเดิมหมดตัวอักษรฝั่งนี้จะลงท้ายด้วย R นะฮะ R A R น็อต เดิมไม่มีรอยพ่นน็อตเดิมไม่มีขยับรู เส้นคมนะฮะ 4S ตัวอักษรคมๆเม็ดอาร์คสวยงามน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับแผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามบ่งบอกเลขตัวถังลงท้ายด้วย Z0029383 เลขตัวถังของจริงรุ่นนี้ไม่เหมือนมาร์ทนะไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะฮะอ่ะแผ่นเพลทเรียบเนียนไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะเก่าเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้คขวาซ้ายหน้าตาเหมือนกันนะครับแชสซีสวยงามรูคมนะครับแชสซีสวยงามนะครับโอ้เลขเครื่องเห็นชัดมากนะ HR 16 907655C รุ่นนี้เลขเครื่องดูง่ายนะคานหน้ารุ่นนี้จะสีเทาขุ่นๆนะครับ แล้วก็มีพลาสติกบังอาจจะดูยากนิดนะดูตรงนี้ก็ได้นะ marking หัวน็อตแต้มสีหัวน็อตเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับน็อตเดิมฝั่งซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามฝั่งนี้เป็น 3S นะฮะคมๆเลยเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามนะครับสวยงามรูคมเม็ดอาร์คสวยงามน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษร RAL คมๆฝาโปรงน็อตก็เดิมนะฮะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นด้วยรูกลมคมกริบแผ่นกันร้อนยังสวยมากๆไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะฮะแนวซิลิโคนเดินตรงแนวรูกลมคมกริบรูกลมคมกริบฝาโปรงแท้ต้องมีตัวอักษรนิสสันกับด้านแบบนี้นะฮะรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามสติกเกอร์มอกเรียบเนียนสวยงามสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีร่องรอยงัดแงะแกะเกานะครับ ฝาโปรงน็อตเดิมทั้งสองฝั่งไม่มีรอยขยับไม่มีรอยพ่นนะฮะรูกลมรูกลมคมกริบเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันต่อไปสเปคเดิมจริงๆจะเป็นเบาะหนังนี่แหละนะฮะก็ให้เบาะหนังแท้มาจากโรงงานเลยที่เห็นอยู่นี้ไม่ได้หุ้มให้ใหม่นะครับเป็นของโรงงานนิสสันให้มายังไงก็ไปอย่างนั้นเลยฟอกทำความสะอาดให้อย่างเดียวนะครับยังอยู่ในสภาพเรียบเนียนสวยงามนะครับเพราะว่าใช้แค่ 50,000 กิโลเมตรอาจจะมีถลอกบ้างเบาๆซึ่งก็เป็นธรรมชาติไม่ต้องไปทำนะฮะเป็นธรรมชาติของรถมือสองแต่ถือว่ายังสวยมากๆครับเมื่อเทียบกับ คันอื่นๆนะฮะพวงมาลัยก็ยังสวยงามเรียบเนียนโลโก้อะไรก็สวยงามวัสดุอะไรก็ยังสวยงามแผงประตูก็สวยงามเรียบร้อยดีนะฮะ ใช้ค่อนข้างรักษามากๆเลยนะครับ นะฮะแผงประตูโอ้เนียนกริบเลยฮะเนียนกริบเลยครับทั้ง4บานด้านหลังนี่ไม่มีใครนั่งนะฮะน่าจะขับคนเดียวเพราะว่าดูแล้วมันแทบจะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ เรียบเนียนดูหรูหราไฮโซด้วยมีที่วางแก้วน้ำให้ครบเลยมีรูโยนของไปด้านหลังด้วยโอ้เยี่ยมเลยนะฮะรุ่นนี้ค่อยดีหน่อยหรือจะเอาลงมาเป็นที่วางของก็ได้เท่ดีนะฮะอเนกประสงค์ดีอ่ะมาฝั่งซ้าย แผงประตูครับเรียบเนียนสวยงามนะครับถือว่าด้านหลังเนี่ยผมกล้าฟันธงเลยไม่มีใครนั่งแน่นอนนะครับดูแล้วใช้คนเดียวฮะด้านหลังนี่ไม่มีคนนั่งนะครับแผงประตูหน้าซ้ายก็เรียบเนียนสวยงามดูแล้วหน้าซ้ายก็น่าจะไม่มีใครนั่งเช่นเดียวกันนะครับ บอกเนียนกริบเลย เดี๋ยวไปลองขับกันไปตัวนี้เป็น 1.6e เพราะฉะนั้นเป็นกุญแจเสียบนะครับ สตาร์ทกันขึ้นมาแล้วนะฮะเลขไมล์ปัจจุบัน 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง 51,000 กิโลเมตรนะฮะแอร์เป็นแอร์ manual นะฮะปรับความแรงได้ 4 ระดับปรับอุณหภูมิแบบ manual มีฮีตเตอร์ให้ด้วยในตัวปรับทิศทางได้ 4 ทิศทางนะครับ มีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังมีให้ครบคอนโซลด้านหน้านะฮะต้องใช้คำว่าหรูหราไฮโซดูดีแทบจะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัย AIRBAG คู่พร้อมกับเบรก ABS รอบคันโอลิกให้ฟิล์ม 3M มาให้เราก็ยังใช้ได้นะฮะยังสวยรอบคันมีฟิล์มมาให้นะครับ พวงมาลัยนะฮะไม่มี Cruise Control นะครับแต่มี Multi Function มาให้นะครับเปลี่ยนช่องวิทยุได้เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้นะครับแล้วก็วัสดุก็ยังสวยงามนะครับสะอาดสะอ้านเรียบร้อยดีโลโก้อะไรก็ยังสวยไม่เปื่อยไม่ลอกนะครับหน้าจอเป็นแบบคลาสสิกนะฮะตามสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะครับเล่น CD ได้อย่างเดียวนะครับเล่น MP3 ได้นะฮะ USB มีหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาหากันเนาะแต่ Bluetooth เนี่ยไม่มีนะครับ ก็เครื่องเสียงก็เดิมๆก็ยังใช้ได้นะเสียงก็ยังดังดีมีที่เขี่ยบุหรี่นะครับกับเป็นรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าก็มีมาให้แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ CVT นะฮะหัวเกียร์ก็ยังสวยงามนะครับมี overdrive ให้ด้วยนะครับแล้วก็ ตัวเกียร์ก็ยังสมบูรณ์นะฮะ ยังสวยงามดีเรียบร้อยดีเบรกมือแบบมาตรฐานทั่วๆไปนะครับมีร่องวางแก้วน้ำให้เล็กๆน่ารักน่ารักที่เท้าแขนเลื่อนไม่ได้นะฮะอ๋อเลื่อนได้นะครับโทษทีเลื่อนได้นะฮะเป็นหนังแท้ก็ยังสวยงามแล้วก็น่าจะเป็นเก๊ะในตัวแล้วก็มีอ๋อ USB อยู่นี่ฮะท่านผู้ชมมี USB กับ AUX มาให้นะ ก็โอเคแล้วก็ ตัวกระจกไฟฟ้า 4 บานเลยที่คนขับเป็นแบบออโต้ด้วย แล้วก็กระจกมองข้างนะฮะปรับด้วยระบบไฟฟ้า พับข้างด้วยระบบไฟฟ้านะฮะไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้ด้วยนะฮะมี traction control on off ด้วย Central Lock ใช้งานได้ตามปกติ กระจกมองหลังแบบธรรมดาทั่วๆไปนะครับ มีช่องเก็บแว่นให้มาค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่างมาให้นะครับ ที่ด้านหน้าคู่หนึ่งแล้วก็ ตรงกลางอีก ดวงหนึ่งนะครับ ที่บังแดดนะฮะก็เรียบร้อยสวยงามตามสเปครถบริษัทห้ามตกห้ามแต่งห้ามเจิม ห้ามขีดห้ามเขียนอะไรทั้งนั้นนะครับ เปิดมาก็มีกระจกแต่งหน้ามาให้น่าจะ ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะแล้วก็เพดานฮะ เรียบเนียนสวยงามถือว่าใช้รักษามากนะฮะสะอาดสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะธรรมดานะฮะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับ ก็ได้เรื่องของความเนียบนะฮะ5ไมล์50,000ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามีอะไรอยู่ในนี้ให้เราดูไหม ขอดูสำเนาก่อนนะฮะ คันนี้นะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่าของบริษัท Olix Leasing ซึ่งมีข้อดีในเรื่องของการดูแลเช็คศูนย์ที่ไม่หลุดไม่ขาดเลยนะครับ ทุกหมื่นกิโลเมตรเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับ คันนี้นะฮะเป็นโมเดลผลิตปี 2017 นะครับ จดทะเบียนกันยายน 2017 ภาษีพรบต่อให้แล้วนะฮะ ป้ายกรุงเทพตั้งแต่มือแรกเลย 1.6E นะครับ เกียร์ออโต้ สีเทาเดิมจากโรงงาน เครื่อง 1,600 ซีซี เป็นเครื่อง 4 สูบ 116 แรงม้านะฮะ เลขตัวถังนะครับลงท้ายด้วย Z0029383 เลขเครื่องยนต์ HR16 นะฮะ 9076554 มือแรกมือเดียวฮะ ของบริษัทโอลิกลิสซิ่งเลย ภาษีต่อให้แล้วนะ อยากดูเล่มจริงทักฝ่ายขายมาได้เลยครับผม มีคู่มือให้พร้อมนะฮะ มีคู่มือใช้งานให้ แล้วก็สมุดมีวะเนี่ย สมุดเช็คระยะไม่มีนะฮะ รถประมูลก็แล้วแต่นะฮะ แล้วแต่ดวงนะครับ บางคันก็มีบางคันก็ไม่มีนะ แต่ที่แน่นอนคือโทรเช็คศูนย์ให้แล้วว่าเลขไมล์ตรงแน่นอน 50,000 กิโลเมตร เดี๋ยวไปลองขับกันเลยฮะ ไปสำหรับใครที่มองหารถซีดานขนาดกลางนะฮะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซี ใช้ในเมืองก็ได้ ขับทางไกลก็ดี แล้วราคาถ้าเทียบกับคู่แข่งในยี่ห้ออื่น ถูกที่สุดผมแนะนำเลยนะ Nissan Sylphy ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะ แล้วก็บอกเลยนะฮะว่าภายในนี่ก็หรูหราและนั่งสบายมากๆนะฮะเครื่องยนต์ 1,600 116 แรงม้าก็ถือว่าพุ่งนะฮะใช้ได้เลยนะครับระบบเบรกดีเยี่ยม ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยม น่าจะเป็นรถที่ขับสนุกอีกรุ่นหนึ่งเลยนะฮะ โดยเฉพาะเวลาใครที่ขับทางไกลออกต่างจังหวัดนี่นะฮะ บอกเลยว่าช่วงล่างดีมากนะครับ ยึดเกาะถนนเข้าโค้งมั่นใจนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ก็ถือว่าแรงนะฮะ แล้วก็ยังประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ พวงมาลัยเลยก็ถือว่าเบานะฮะ ควบคุมค่อนข้างง่ายอ่ะทดสอบวงเลี้ยวกันสักเล็กน้อย นะครับ ก็หรือว่าจะใช้ในเมืองก็ถือว่าคล่องตัวนะฮะใช้คำว่าคล่องกระทัดรัดไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ แล้วก็พื้นที่เก็บสัมภาระอะไรก็ให้มาค่อนข้างเยอะเนี่ยฮะโยกเหลือๆเลยนะฮะนี่เราใช้ความเร็วค่อนข้างเร็วอยู่นะ แทบจะไม่ต้องลุ้นอะไรนะฮะคล่องมากๆนะครับและอัตราเร่งอะไรก็ทำได้ค่อนข้างดีฮะเบรกอะไรก็ยังดีแอร์เย็นสบายนะครับเรียกว่าเป็นรถที่คุ้มนะครับ คุ้มค่าน่าใช้นะเดี๋ยวไปฟังราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับบาย รีวิวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า 2017 Nissan Sylphy 1.6e เกียร์ออโต้ใหม่ 50,000 นะฮะบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาซีดานขนาดกลางนะฮะไม่เล็กไม่ใหญ่เครื่อง 1,600 cc แล้วบอกเลยนะฮะว่าปีใหม่ 2017 นะฮะใหม่มากๆแล้วก็ใหม่น้อยจริงๆนะ 50,000 กิโลเมตรและที่สำคัญนะฮะถือว่าราคาย่อมเยาที่สุดแล้วนะฮะเมื่อเทียบกับคู่แข่งยี่ห้ออื่นนะตัวนี้นะฮะ Nissan Sylphy โมเดลผลิตปี 2017 แท้ๆจดทะเบียนก็ 2017 นะฮะเป็นรุ่น 1.6e ราคารถใหม่ป้ายแดงนะฮะ 817,000 บาท อายุรถ 5 ปีโดยประมาณนะฮะประมาณ 5 ปีกับเลขไมล์ 50,000 กิโลเมตรตกปีละหมื่นเท่านั้นเองนะถือว่าใช้น้อยมากๆนะฮะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 50,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาคันนี้นะฮะเป็นรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทโอลิกลิสซิ่งอีกเช่นเคยนะซึ่งบอกเลยว่าบริษัทนี้เนี่ยดูแลรถสุดยอดมากๆเลยนะทุก 10,000 กิโลเมตรเข้าศูนย์นิสสันเช็คศูนย์ตลอดไม่มีหลุดไม่มีขาดนะอะไรถึงดิวเปลี่ยนเขาเปลี่ยนอะไรถึงดิวถ่ายเขาถ่ายเพราะฉะนั้นดูแลรักษารถนี่สุดยอดจริงๆนะฮะและที่สำคัญนะฮะไมล์น้อยจริงๆเลยนะฮะปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะครับขายอยู่ 459,000 บาทพิเศษเฉพาะลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะใครที่ซื้อเงินสดนะลดได้เลยเหลือเพียง 419,000 บาทนะคุ้มค่าน่าใช้จริงๆนะ 419,000 บาทเท่านั้นเองนะเรียกว่าจาก 800,000 กว่าหายไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะ 419,000 บาทแต่ต้องพิเศษยิ่งกว่าเดิมฮะสำหรับใครที่จัดไฟแนนซ์นะฮะ สามารถจัดได้เต็มฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับถ้าท่านเครดิตดีนะฮะแต่ขอยอดจัดขั้นต่ำ 300,000 บาทขึ้นไปนะฮะใครที่จัดไฟแนนซ์ลดให้เลยเหลือเพียง 379,000 บาทโอ้โหคุ้มจริงๆนะฮะ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะเราก็จะได้ขับ 2017 Nissan Sylphy 1.6e ใหม่ 50,000 ราคานี้ยังมี warranty ให้เหมือนเดิมนะครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่ส่วนควบอีกกว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะผมจะเอารถเข้าศูนย์นิสสันเช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะฮะรีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้เลยนะครับ ที่ Line Official ของเรา ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายจะมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี รถเด่นเย็นนี้นะฮะก็ต้องขอฝาก Nissan Sylphy คันนี้ไว้ด้วยนะฮะและเดี๋ยวคลิปหน้ารถเด่นเย็นนี้จะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชม ดูแลถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.